เฮียแม่งขาดเล่นไปเลยครับเพื่อนๆ ชุดอินเตอร์ผลิตภัณฑ์ของเจสนะครับ เทอร์โบ 3,000 ปาก C1 ตรงรุ่น ID เป็น ID งานสร้างติดบูทไวแน่นอน ลมไฟฟ้าของ remap ของเจสท่อสุดก็ของเจส
พี่ทำไมคันนี้ไม่ใส่กันชนให้เข้าเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ย
ใส่อินเตอร์ไง
ใส่อินเตอร์เจออะไรไม่รู้
จะ ลองดูว่าซ้ายขวาเห็นเขาบอกว่าถ้าอินเตอร์ดีจริงอ่ะฝั่งนี้มันจะร้อนฝั่งนี้มันจะเย็นแต่ก็จริงอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งร้อนชึ่งเลยนี่แม่งเย็นเจี๊ยบเลยไม่ใช่มึงลองจับดูดิ
ไหน
เย็นจริงเวลาข้างเนี้ยร้อนเห็นปะ
เออว่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
นี่ร้อน
นี่มาดูกันเพื่อนๆไหนๆก็ มาแล้ว มาดูกันงานอินเตอร์ผลิตภัณฑ์ของจิวท่อซิ่ง by J Factory นี่ครับ ตรงนี้จะ ไม่ใช่ของเดิมเป็นงานขา CNC นะครับผลิตภัณฑ์ของ J Factory ด้านหลังนะครับคานตรงนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมเป็นงาน CNC เหมือนกันตรงรุ่นไม่มีการเจาะดูนี่ดูนะไม่มีเจาะรถไม่มีนะเข้ารูเดิมข้างล่างนี่ก็เป็นขา CNC นะครับเพื่อนๆหยุด
เฮ้ยพี่นี่ไม่มีรอยเชื่อมเลยเหรอ
ไม่มีนี่เป็นงานขาพับเจาะ CNC ก็คือเจาะเสร็จแล้วก็ไปพับเป็นงาน CNC
ขายยงขายยุดเดิมใส่ได้หมดเลยนี่
ก็คือว่าไม่ต้องเจาะตัวรถเอาเป็นขางานสร้างเอาขาของเดิมเอาออกแล้วก็ขางานซิ่งอ่ะขาซิ่งของผลิตภัณฑ์ทางนั้นเราใส่เข้าไปแบบนี้เลย
เจ๋ววะ
โคตรเฟี้ยวงานดัด CNC
ไม่มีงานตัดต่อด้วย
ย้ำว่าเป็นงานดัด CNC นะครับ ไม่อยากจะโม
ไหนดูห้อง้เครื่องล่อๆหน่อย
อ่ะดูดิว่ารอจริงปะ
โอ้ โคตรล่อ
เฟี้ยวไหม นี่ลูกค้าทำกับเราไปก็มีนี่ ชุดอินเตอร์ผลิตภัณฑ์ของเจสนะครับ เทอร์โบ 3,000 ปาก C1 ตรงรุ่นผลิตภัณฑ์ของเจส Factory นี่ดูด้วยดูด้วยงานสร้างครับงานสร้างบอกเลยว่าตัวนี้ติดบูทไวนะครับ ID เป็น ID งานสร้างติดบูทไวแน่นอนนี่โลโก้ก็ยังเหมือนเดิมไอ้ยะไอ้ยะ
นี่ งานดัดไม่มีรอยคอดด้วยพี่
เป็นไง อยากรู้ไหมว่าทำอะไรมั่งคันนี้ กล้องแมงโน้นกล้องแมงโน้นนี่กล้องแมงโน้นนี่
พัดลมไฟฟ้า
มีนี่ด้วย พัดลมไฟฟ้าของเจส Factory เหมือนเดิม แล้วก็ remap ของเจสท่อสุดก็ของเจส by จิวท่อซิ่งไง
งานเนียนๆห้องเครื่องโล่งๆ
แก้วาวก็ทำด้วยคันนี้แก้วาล์วมีทั้งท่อมีเทอร์โบอินเตอร์ แล้วก็จะมี พัดลมไฟฟ้า remap ครบเซ็ตชุดนี้โปรสุดยอดฮิต
ครบเลยคันนี้ชุดใหญ่
โคตรเฟี้ยว
แล้วถ้าเกิดเขาลูกค้าอยากได้ชุดเนี้ย ใช้งบเท่าไหร่ไม่รู้พี่
ชุดนี้ใช้งบอยู่ประมาณ 14,500 ชุดนี้นะอินเตอร์นะ
อินเตอร์
อินเตอร์งานดัด 14,500 จาก 15,500 จัดโปรโมชั่นเหลือ 14,500 พร้อมคอยดีใช่พร้อมคอยดีนะ
พร้อมคอยดีใช่ไหม
อันนี้ย้ำว่าเป็นของพร้อมคอยดีนี่ ท่อยางยังเป็นสีดำเลยแน่ท่อยางก็เป็นสีดำเข็มขัดก็ดำ
ไงงานเคียน
โคตรเฟี้ยว ไหนๆก็มาแล้วรีวิวให้ดูไปเลยดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะครับเพื่อนๆ ทั่วไป เอาเป็นขาเหล็กมาเชื่อมแต่ผมเป็นงาน CNC ไม่มีเจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเจาะไม่มีตัด ตรงรุ่น
มาลองฟังเสียงท่อสุด
ขอฟังเสียงหน่อย ควันกำลังดีพี่
เพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู step การวิ่งกันดีกว่านะครับว่าของร้านเราจะแรงสักแค่ไหนนะครับ ท่อด้วยเทอร์โบด้วยนะตัวนี้มีครบเซตพร้อมอินเตอร์ remap ครบเซตนะครับเพื่อนๆ ไม่แรงเราไม่คิดเงินลูกค้าสักบาทนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ สูตรนี้เราใจแน่นอนไม่แรงยินดีคืนเงินนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งขาดเล่นไปเลยครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราไปถามคนขับนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาถามตัวขับกัน ตัวขับอาการเป็นยังไง
ไว้พี่
คลัดลื่นเหรอ
การลื่น ลื่นฟรีทิ้งเลย
เกียร์ไหนวะ
เกียร์ห้า
เกียร์ห้าคลัตช์ลื่น
เหม็นคลัตช์เลยเนี่ย
เออจริงกูเห็นแล้วเยี่ยมอาดลื่น
เปิดกระจกก่อนไม่ไหวเหม็นจัด
<laughs> เพื่อนๆบอกแล้วว่าอยากแรงแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้านจิวท่อซิ่งคันนี้ยกคลัตช์แค่ชุดเดียวก็ไปแรงเลยเดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนว่าขอเปลี่ยนคลัตช์สักชุดหนึ่งแรงแน่นอนใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ร้านจิวท่อซิ่งทั้ง12สาขาทั่วประเทศ